คนแค่สี่ร้อยหรอวันเนี้ย
หกร้อย
อืม แต่ไม่มีอันดับ top one ใช่ไหม
top สี่ พี่พี่ค่ะหนึ่งร้อยเต้นนะคะ เธอเต้นเรียกยุทธไป
วันนี้ไม่มีกระจิตกระใจหรอ
ฉันไม่มีกำลังใจ
อืมฉันเหนื่อย
เออเร็วทำอะไรเหนื่อย พูดสิ
ก็การที่ไม่มีคนมา support เราเราก็เหนื่อยแล้ว
เร็ว
พี่พี่ค่ะหนึ่งร้อยเต้นค่ะ
เต้นบนเตียงอ่ะ
โดนดูถูกอีกสินะ กดใจที่เขาต้องพิมพ์ว่าอะไร
Hello thank you
Baby one hundred ten 你好สวัสดีค่ะ你好 baby สวัสดี
เต้นเลยเต้นเลย
hello
เรียกยุดเรียกยุด top หกแล้ว บ้านพี่แบงค์สวัสดีค่ะ
Baby one hundred ten
พี่ป้องไปไหนมา
please baby please kiss me please. โอ้ย
Thank you 谢谢你อ่ะ
อาริกาโต อ๋อเขาเป็นคนจีนเหรอ
ไม่รู้สิ เต้นเต้นอ่ะเต้น
เปิดขึ้นข้างบน
ฮะ
เปิดขึ้นข้างบนว่าเท่าไหร่
หนึ่งร้อย
เหรอ
อืม
Thank you baby.
ติดตามกับโอเค ฮัลโหลน่ารักนะเราขอบคุณค่ะ
Então toma colocado, menor do plantão.
เปิดเพลงนี้
ไปไหน
น้องบึ้มบัมเอ็ก
ไปไหน บึ้งบัมเอกน่ารักเกินขอบคุณ ค่ะ ร้อยเต้นนะคะนี่
Right now.
Thank you, baby. อ้าวมีคนนะคะมาหาฉันนะ
ฮะ
มีคนกดฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนี้มานะ
ใครเหรอ Hello
Hello, baby 谢谢你。
<laughs> วันนี้เขาได้หยุดงานหนึ่งวัน ว้าว ดีแล้ว
Baby นี่ค่ะ thank you. Thank you.
ขอบคุณที่กดติดตามให้นะคะ พี่ๆค่ะ
Baby, kiss me, kiss me, please.
ก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิไม่ย่องไม่ย่อง พี่ๆค่ะ ช่วยพวกหนูไปสามดาวได้ไหมคะ Hello
Thank you.
Thank you.
Thank you, baby. Thank you. one hundred ten, baby. Kiss me, please. Kiss me, kiss me.
ขอบคุณที่กดติดตามให้นะคะ Follow me baby. เพลงนั้นมันเต้นเนี่ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนี้เหรอ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
Hello, baby. Thank you.
Thank you.
one hundred ten, baby. Kiss me, please. Kiss me, kiss me. มันทำนี้สิ ทำไมน่ากลัวน่ากลัวเหรอ
ไม่ใช่
Baby, kiss me, kiss me.
Hello one hundred dance ชื่ออะไรคะ ชื่อแป้งกับหนูนาค่ะ
พี่พี่คะ
แล้วพี่ชื่ออะไรอะคะ
ใจดีช่วยส่งถึงสามดาวได้นะคะ
พี่พี่หนึ่งร้อยเต้นนะคะ Hello
你好 baby thank you
โอ้ยขอบคุณค่ะ
oh thank you ใครส่ง
หนึ่งร้อย thank you
เต้นไปเถอะ
เพลงไหนก็ได้เปิดมา ที่ฉันส่งให้
Oh, thank you, thank you, baby.
เธอ ขอบ คุณนะคะ
I love you, I love you, I love you.
พี่เลย เฮ้ยกระดิ่งแตกดีจัง ไม่ลอง
เร็ว
เพลงนี้เต้นไงแล้วอะ
ๆอ๋อเอามา
คนไหนเจ้าของวีเจครับพวกหนูสองคนค่ะว้าย thank you ขอบคุณนะคะ หนูบอกแล้วว่ากระดิ่งห้องนี้อะแตกดีแป้งเอาใหม่ อ้า baby ค่ะ
Thank you, baby.
ขอบคุณนะคะ
อ๋อ
ใจป้อมใจป่าสุดๆเลยอ่ะหล่อแล้วก็ใจดีด้วย
เธอกัดไม่ได้ของเธอมันก็เต้นไปเลย
อ๋อ baby ค่ะ
อย่างนี้นะ
อืม
อุ้ย thank you อาริกาโตขอบคุณคำงามๆ ขอบคุณค่ะพี่บี
ขอบคุณนะคะ
Toma Lucas. Menor do
พี่หล่อจัง
น่ารักด้วยอ่ะขอบคุณนะคะ
น่ารักน่ารัก
น่ารัก
น่ารักเหมือนพี่ไง
พี่บีหนึ่งร้อยเต้นทำไมกล้องมัวมัววะ
ไม่กล้องของฉันอ่ะมันมวนแบบนี้อยู่แล้ว
กล้องของเธอจะเหมือนกล้องนี้นะสินะ
กระดิ่งห้องนี้แตกดีนะคะ ไม่เชื่อลองก่อน น่ารัก น่าจิ้มทั้งคู่เลยขอบคุณค่ะ บอกแล้วว่าแตกดีอ่ะ พี่ค่ะ
แจกหนึ่งร้อยเต้นค่ะพี่บ
หนึ่งร้อยเต้นนะคะ
ี
ห้าร้อยแจกไอจีครับ ว้าว thank you อันนี้ญี่ปุ่นปะเชีย
ค่ะ อาริกาโตโกไซมา
อะไรกันต่อเบบีอ่ะ
อาริกาโตอาริกาโต
ว้าว thank you.